คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ใครที่อยากจะเป็นดาราหน้าใหม่ของทางช่องวันนะคะด้วยการมาเป็นหนึ่งในสิบสาว
ค่ะ
จากสงครามนางงามซีซั่นสอง
ค่ะ ถูกค่ะ
บอกได้เลยว่าตอนนี้นะคะ สงครามนางงาม The Casting Project เนี่ยมาถึงโอกาสสุดท้ายแล้ว
อ่าฮะ
เรียกว่าเขาจะรับสมัครกันวันเสาร์นี้เป็นวันเสาร์สุดท้ายแล้ว
ภาคสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เป็นภาคสุดท้าย
ที่กรุงเทพนี่แหละ
อ่า
เซ็นทรัลแกรนด์พระรามเก้าคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาได้มีโอกาสตระเวนตามภาคต่าง
ค่ะ อ่า
ครับ
ๆ พัทยาเชียงใหม่
ภาค
ภาค
อีสาน
เหนือ
ใต้ไปแล้ว
ใต้เออก็ไปมาแล้วแต่ละที่นี่ก็เด็ดๆทั้งนั้น
ค่ะ
ฮะ
ประเด็นคือวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีนักแสดงรุ่นพี่ที่เคยเล่นละครเรื่องสงครามนางงามซีซั่นหนึ่งจะมาเมาส์มอยให้ฟังว่าบรรยากาศแต่ละภาคเป็นยังไง
อืม
ขอเชิญพบกับกวางดาริน ญิ๋งญิ๋ง ศรุชา และเบญ เรวิญานันท์ค่ะ
ค่ะ
ตามตาม
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเชิญสาวๆค่ะ
ค่ะ ต้องขอโทษแทนพิธีกรด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ปัดไงไม่ปัดไม่ปัดไม่ปัดโซฟา
บอกบอกแล้วว่าอย่าร้อนๆอย่าร้อน
ปัดก่อนไหมร้อน
เชิญนั่งค่ะลูกค่ะเชิญนั่งสาวๆเชิญนั่งก่อนเลยครับ
อย่าร้อนๆเชิญนั่งค่ะ เวลามีผู้หญิงมาให้นั่งนิ่งๆอย่าร้อน ถามสาวๆดีกว่าว่าสงครามนางงาม The Casting Project ที่ผ่านมานี่กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
อืมกระแสตอบรับดีค่ะ
ดีนะดีค่ะใช่ค่ะ
เออยังไงอยาก
เป็นยังไงยังไง
คือคึกคักมากแต่ละภาคแล้วก็คนที่มาสมัครเนี่ยจะบอกว่าสวยๆทั้งนั้นแล้วที่
เหรอฮะ
อืม
สำคัญนะปีนี้ค่ะพี่อุ้มเขาเตรียมความสามารถคือเตรียมความพร้อมกันแบบเต็มที่
เหรอ เออ
คือปีที่พวกหนูออดิชั่นจะบอกว่าพวกหนูไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะ
เออ
และดูพวกพี่พี่อาย
นะคะ ใช่
เมาส์ไล่เรียงกันไปเลยนะ
นี่ไงบอกว่าบรรยากาศแต่ละภาคบอกว่าแตก
แต่ละภาคเป็น
เออ
ต่างกันมาเหมือนยังไงกัน
ไงบ้าง
ใช่ค่ะอย่างของหญิงกับเบนนี้หญิงหญิงหญิงมีโอกาสได้ไปพัทยาค่ะ
บ้าง เออ เป็นไงเป็นไง
ค่ะ
จะบอกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีมากแบบว่า
พัทยา
ครับ
เหมือนมารอกันตั้งแต่เช้า
โล
และที่เด็ดเลยนะคะ มีแบบว่าเหมือนน้องแบบเป็นพิการทางหู
อ๋อ
แล้วก็เป็นใบ้มามาแบบมาสมัครด้วย
ใช่เห็นมีคลิปอยู่
แล้วยังไงอ่ะ
หรอ
ก็ต้องมีมีมีเขาเรียกว่ามีล่ามใช่ค่ะแต่คือใจเกินร้อยดูสิขนาดคนแบบว่าเขาพิการแต่เขาก็ยังแบบว่า
มีล่าม อืม
เขามาโชว์อะไรอ่ะเขามาโชว์อะไรให้เราดูอ่ะ
เอานำความฝัน ใช่ค่ะ ก็มีรำกับอะไรนะพี่กวางคนนึงรำคนนึงเดินแบบค่ะ
เดินแบบ
อ๋อเหรอมีหลายคนด้วยเหรอ
เขา
มีสองมีสองคนค่ะเป็นเพื่อนกันมาด้วยกัน
คือจริงๆสองคนเขามาเป็นเพื่อนกัน
จริงเหรอ
แล้วเขาทำออกมาได้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะนี่นี่คนนี้คนนี้ค่ะคนนี้คนนี้
นี่นี่เลย
นี่ไง
จริงเห
ค่ะ
เนี่ยเหรอ
รอ
ใช
ใช่
่
แล้วเขาก็จะมีล่าม
อ๋อนี่เป็นล่าม
นี่ไงค่ะมีล่าม
ล่ามเขาเตรียมมาเองเหรอเขาเตรียมมาเองไหม
เตรียมมาเอง
เขาเตรียมมาเองค่ะ
ค่ะ
เลิศ
อุ้ยแล้วหุ่นดีด้วยอ่ะ
เฮ้ยแต่เขาสวยด้วยนะ
เลิ
สวยค่ะคนนี้สวย
ศ
อ๋อนี่เขาสื่อสารคือกรรมการถามแล้วเขาก็สื่อสารผ่านล่ามเนี้ยเหรอ่คะ
ใช ใช่แล้วคือแบบประทับใจตอน
เลิศ
ค่ะ
ที่คือเขาประกวดมาหลายเวทีแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แต่เขาไม่เคยได้เข้ารอบหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วซึ่งทีมงานแบบกรรมการก็ถามว่าเราท้อไหมที่เราคิดไหมว่าว่าความพิการทางหูมันเป็น
เออ
เป็นอุปสรรค
ผลทำให้เราเป็นอุปสรรคอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็ท้อนะแต่ว่าแค่โทรหาแม่เขาก็หายแล้วอะไรเงี้ย
เป็นอุปสรรค
คือ แบบไม่รู้คือได้ใจหนูอ่ะ
เป็นผู้หญิงบวกๆด้วยอ่ะเป็น
จริง
บวก
อุ้ยแล้วหุ่นดีมากเลยเนาะ
หน้าตาก็สวย
สวยสวยสวยค่ะ
โอ้นี่ไงเลยยิ่งทำให้รุ่นพี่รุ่นหนึ่งก็เลย
อายไปกันใหญ่เลยเหรอแหม
แล้วภาคไหนเด็ดสุดเมาส์สิ
เออเออ
ภาคไหนที่เรา
ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือ
ภาคเหนือสาวสวยค่ะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะมี
ประเด็นคือจะชงเข้าตัวเองหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ทะเลาะกัน
นี่คือเขาขนมาทั้งหมู่บ้านเลยนะคือเดินไปไหนรู้จักเบนรู้จักทุกคนที่มาสมัคร
ไม่จะจะถามว่ามีใครมีใครเป็นไอดอลในสงครามนางงาม ทุกคนจะตอบว่าเบน
เบน
แล้วเราถึงเราก็ไปสืบทราบมาทีหลังว่าที่ตอบเบนเบนนี่คือเพื่อน
เพื่อนเขาทั้งนั้นเขาขน
ไดหน้าหรือเปล่าเบนเธอเป็นไดหน้าหรือเปล่าจัดหาหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ คือก่อนที่หนูจะไปเนี่ย หนูก็จะได้ไลน์บอกพี่ๆ ที่เป็นโมเดลลิ่งที่รู้จัก แล้วก็มีเพื่อนๆ ที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะส่งไลน์ไปบอกว่าเออเนี่ยจะมีมารับเออมาสมัครว่าสงครามนางงามซีซั่นสองนะมาเลยอะไรอย่างเงี้ย นางก็แบบมากันเยอะมาก ก็แบบเฮ้ยแล้วต้องเตรียมตัวยังไงเขาก็มาถามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าสาวเหนือมันจะได้เปรียบตรงผิวเนาะ
ใช่
ดีกว่า
นี่แล้วเขาบอกว่าที่ภาคอีสานนะคะคุณผู้ชมมีหมอเอยตัวจริงจ้า คือในเรื่องเนี่ยหมอเอยเขาจะเป็นแบบว่าอะไรนะ สวยฉลาดใช่ไหมเขาจะมีปมว่าแบบว่าโดนพริตตี้แย่งแฟนนะก็เลยบอกว่ามาประกวดนางงาม
คือจะบอกว่าเหมือนหมอเอยตรงที่ว่าคือในเรื่องของสงครามนางงามภาคแรกถ้าใครได้ดูนะคะหมอเอยมาประกวดเพราะว่าโดนแฟนเนี่ยทิ้งแล้วไปแต่งงานกับนางงาม
นี่คนนี้
คนนี้คนนี้เลยค่ะ คนนี้เขาเพิ่งโดนแฟนทิ้งเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วแฟนเนี่ยไปคบกับพริตตี้ ซึ่งแบบสวยกว่าเขาซึ่งเขาบอกว่าปกติแล้วเขาเป็นคนไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้า แต่พอแฟนทิ้งเขาแหละเขาแบบจะฮึดขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองว่าเขาก็สวยเหมือนกันเลย
ฉันก็สวยแล้วนะ กลับมานะอย่างนี้นะ
สาวประเภทสองมีมาบ้างไหม
มีค่ะภาคเหนือค่ะมาภาคเหนือภาคที่ผ่านมานี่เองก็คือมีประมาณสี่ห้าหกคนเลยนะ
เหรอ
และสวยทุกคน
สวยทุกคน
มีคนนึงเคยเป็นรอง Miss International
ใช่ เป็นรอง Miss International Queen ค่ะ ก็คือได้ที่สองมานั่นเอง จะบอกว่าสวยแบบ
นี่
เหมือนเฮ้ยเราเห็นไปแล้ว
สวยมาก
แล้วดูเอวดูสะโพกเขา
ที่เราบอกเรา
ไม่เป็นไรมีลูกกระเดือกแต่ทุกอย่างคุณเป็นผู้หญิงมากอะหุ่นดีมาก
หุ่นดีมาก
ไม่
แล้วต้องบอกว่าเขาเขาไม่ใช่คนไทยนะ เขาเป็นคนลาวค่ะ
สวยมาก
อุ้ยอยากคนสัญชาติ
นี่เจ๊ขนลุกมากเพราะเราเห็นเขาไปแล้วไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงมาก
และเราหมายตากันจะไม่
ใช่
ว่า
เรายังมองว่าคนนี้แบบสวยจริงๆ
เขาเป็นคนลาวมาอยู่มาอยู่ได้สักแบบใช่เพิ่งย้ายมาอยู่คือหนึ่งเดือนเนี่ยต้องกลับไปต่อพาสปอร์ตแล้วถึงมาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยก็แล้วเมื่อกี้ใกล้เคียงชีวิตเธอนะ
เออใช่
ใกล้เคียงชีวิตเธอว่า
เอาจริงๆตอนนี้วายก็ไม่รู้ว่าวายอยู่สัญชาติไหนประเทศไหน
ดูคล้ายๆชีวิตวายนะ
ไม่แล้วเขาต้องมีการพิสูจน์ไหมล่ะว่าแบบเออเธอเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ่า
ต้องมีการพิสูจน์ค่ะ
ยังไงอะ
ก็เดี๋ยวจะมีพวกพี่ที่เป็นทีมงานแบบว่าพาไปแบบ
เข้าห้องมืด
ข้างล่าง
เขาเรียกว่าห้องมืด
ห้อง
เหรอ
รูดม่านค่ะ แล้วก็ทำการสอดส่องทุกอย่างว่าผ่ามาแล้ว อันนี้คือแก๊งอันนี้หมดเลยนะ
นี่เหรอนี่เหรอ
อันนี้อันนี้หมดเลยเนี่ย อันนี้คือเข้าห้องตรวจแล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องมีการพิสูจน์นิดนึงว่าแบบเออเป็นผู้หญิงแบบทั้งตัวแล้ว
ค่ะ
ที่เข้าไปเนี่ยป้าแดนนะคะ
แล้วเสื้อคนตรวจนี่ดูเหมือนเสื้อกราวหมอมากเลย
แล้วคนตรวจนี่ไม่ได้
มาก
และนี่ผลของการตรวจเป็นไงอะคะที่เดินออกมาคืออะไรอะ
ก็คือผ่านแล้ว
ผ่านทุกคนนะคะ
คือหมายถึง
คือได้เป็นผู้หญิงแล้ว
ใช่ก็คือที่มาสมัครไม่มีใครที่ตรวจแล้วไม่ผ่านนะคะ คือทุกคนเขาก็ค่อนข้างมาตามกติกาจริง
จริงๆ แล้วเขาก็เตรียมตัวกันมาแล้วล่ะเขารู้กฎกันอยู่ว่าอย่างไร
นี่ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วทุก ๆ คนนี่ที่มานี่เราชื่นชมเนาะ เพราะแต่ละคนนี่เขาไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอย และที่สำคัญสาวสวยทั้งหลายนะไม่นอนตื่นสายแล้วนางตื่นมาประกวดตื่นมาสมัครทันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วอุ้มบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ว่าวันเสาร์นี้เนี่ยคือโอกาสสุดท้ายแล้ว บอกอะไรกับสาวสวยทั้งหลายหน่อยได้ไหมคะที่อยู่กรุงเทพมหานครตอนนี้
ค่ะ ก็สำหรับคนที่ไม่ทันภาคที่ผ่านมาแล้วนะคะ หรือว่าใครที่ตกรอบจากภาคที่ผ่านมาสามารถมีโอกาสแก้ตัวได้อีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่จะรับสมัครวันสุดท้ายนะคะ คือวันที่ สิบ วันเสาร์นี้เองค่ะ สิบ ตุลาที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ชั้น เจ็ด เปิดรับใบสมัครตั้งแต่ สิบโมงเช้าค่ะ ห้างเปิดไปจนถึง หกโมงเย็นปิดรับใบสมัครนะคะ
เออ มากันเยอะๆนะคะคุณ เพราะว่างานนี้นี่ได้ข่าวว่ามีดาราไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีมีศิลปินของทางช่องวันไปร่วมด้วยค่ะ ก็จะมีพี่ฮั่นนะคะ แล้วก็พี่ตุ้มตาม แล้วก็มีเจดของเรา มีพี่สนของเราด้วยค่ะ
เอาล่ะ สนไปด้วยนะ
แล้วก็มีเหล่าวัยรุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จะมีนักแสดงจากเอ่อฮอร์โมนสามค่ะ แล้วก็ลูมาโรนสองนักแสดงไปด้วย
สี่ชั้น เจ็ด เซ็นทรัลพระรามเก้ากติกานิดหนึ่งไหมย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่จะไป
ค่ะสำหรับคุณสมบัติของผู้หญิงที่จะมาร่วมสมัครนะคะ ต้องมีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ ส่วนสูงนะคะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะ แล้วก็เอ่อจบชั้นม สาม หรือว่าเทียบเท่าและที่สำคัญต้องสามารถใส่ชุดว่ายน้ำได้ค่ะ
และเปิดกว้างไปกว่านั้นสาวประเภทสอง
ใช่
ก็สามารถ
มีรูปร่างที่แบบเป็นผู้หญิงแล้ว
มีอะไรแนะนำน้องๆไหมคะสำหรับโอกาสสุดท้ายนี้แล้ว
บอกน้องๆหน่อย
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ไปสี่ภาคมา
ก็ถ้าเกิดจากประสบการณ์จากทุกภาคนะคะ
ค่ะ
คนที่เข้าตาหรือคนที่ที่ดูแล้วว่าน่าจะได้ผ่านเข้ารอบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติ และเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แต่งตัวจัดแต่งหน้าหนาคือไม่ต้องไปพยายาม
ค่ะ
เป็นลุคนางงาม เพราะบางคนนะเข้าใจว่าพอมาออดิชั่นสงครามนางงามต้องเป็นนางงามคือจริงๆ เราไม่ได้หานางงามนะคะเราหานักแสดง
วันเสาร์นี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ เซ็นทรัลพระรามเก้าชั้น เจ็ด สิบโมงถึงหกโมงเย็นย้ำอีกทีอ่าวันนี้ขอบคุณสามสาวมาก ๆ เลยนะคะ ญิ๋งญิ๋งกวางและเบนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าเรามีชาชักมาจากสตูลครับ และมีโชว์ชาชักไฟมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยสักครู่เดียวครับ
ค่ะ